ไปบ่ซอยละ มันหลาย
ไม่อร่อยไปทางนี่
ได้แล้วบ่ ไปเด้อบัดนี้เด้อ
อืม ซูโม่เฝ้าบ้าน
รถก็มา
อะไรแล้วเจ๊
เออ เออ นั่นแหละหยิบเลย หักเลย ลึกๆ เอายาวๆ หักยาวๆ ดึงเลย หักยาวๆ หักยาวๆเลยครับ
ผมไม่ใช่เหยียบ
แต่ว่าตัวเล็กมากไม่ต้องเอา เอาดอกนั้นพอลูก เออ นั่นแหละ เออ นี่ เออ เอาตัวนี้ แล้วก็อีกอัน
นี่
เออ อีกดอก ดอกข้างหน้า
เหยียบเถิดค่ะ
ค่อยๆ ค่อยๆ เออ นั่นแหละ โอเค ไม่ใช่ อันนั้น <laughs> เออ นั่นแหละ นั่นแหละ อ่า นั่นแหละ ก้มลง ก้มลง เออ ถูกต้อง ถูกต้อง นั่นแหละ นั่นแหละ
เอาไม้วัด ไม้วัด
เออ เอาไว้ก่อน เออ หักมาลูก หักมา
เอาไม้วัด
เออ อ่ะ หักมา สีชมพูนะ นั่นแหละ นั่นแหละ ก้านนั่นแหละ เออ เออ good boy เออ เอาไม้เสียบ เออ เสียบดู เออ นั่นแหละ ฉลาดมาก good boy เออ เออ นั่นแหละ ใกล้แล้ว ความฝันใกล้เป็นจริงแล้ว สีชมพู เอาเขามีไม้ เห็นไหมนะ น่ะ เขาเอาไม้ เออ เอาไม้เสียบดู ถ้าลึกก็ไม่ไป เห็นไหม เห็นไหม เขาฉลาด แล้วยูก็เอาไม้เกี่ยวมา เดี๋ยว อีกนิดนึง อีกนิดนึง ความฝันใกล้เป็นจริงแล้ว เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เอ้ย ได้แล้ว
รีบหักรีบหักรีบขึ้น มันเจ็บ จับหักตึกรถไม่เอา ขือยาวกระดอก
เออได้แล้ว เฮ้ย
ตึก
ทึดึง
มาถอยขึ้นมาพอแล้วลูก
มาเลย
แม่น้ำเหยื่อมันมีทุกป่าแล้วลูก
มาลูกมา เออขึ้นมาขึ้นมา
มันน่าสีแล้ว
ขึ้นมาสำรวจดูขาก่อนเร็วๆอย่าแช่นานกลัวปิงลูกขึ้นมาขึ้นมาก่อน
ขึ้นมาพอละ
เออ
มา
มาขึ้นมา
มันมีปิ่งแบบ
ม
เออปิงหลายเดี๋ยวนี้อยู่ให้มา
ี มาขึ้นมา
กบ
เออ นี่ตรงนี้เพียบเลยโอ้ มันบานดูดิมันบาน
หาหม้อเลย
นี่ลงตรงนี้ก็ได้เนี่ยโค้นี่ลงตรงนี้นี่
มันลงไหม
ลงได้
ต้องลงแถว
เออตรงนี้แหละ อันนี้ไม่ต้องเอานะตัวเล็กอันนี้นะ
นี่บอก
อันนี้ไม่เอาลูกมันเล็กเกินเอาไว้ให้มันโตก่อนนู่นเออนี่เอาตัวนี้
นี่นั่นเลย
ใช่ ถูกต้องแล้วครับ ไม่ต้องหักยาวมากก็ได้ มีสองอันมีสองดอกเห็นไหม มีสองเออตรงนี้
พอลงมันนำไม่ได้หรอกมันเจ็บ
เออพอดไม่ต้องลงพอดไม่ต้องลง เธอไปอีกนิดนึง คนรอ
นั่นก็ออกไป
เออเธอไปอีกนิดนึง เออ
เฮ้ยมันมีไหมให้เหยียบ
เออ เธออีกนี่นั่นแหละดอกตรงข้างหน้าหนูอ่ะแล้วก็ขวามือ เออนั่นแหละเออยายเกี่ยวมาให้แล้วหักเลย
นี่ หักเลยไม่ต้องเอายาวขนาดนั้นลูกเมาหัก
เออสอง
เออหัก
โอเค
หักเลยเออสำนั้นละ แล้วก็เอาดอกสั้นน่ะเอาดอกเล็กน่ะ
เอาดอกเล็กซ้ายมือดอกเล็กซ้ายมือเออ มาถอย
ขึ้นมาก่อน
ถอยทับก่อนถอยทับก่อน
เออไม้จิ้มดัก
ถอยถอย ถอยเลยถอยก่อนมา
มานี่ไหม
เออเอาฝักบัวให้ยายก่อน
นี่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 เอานี่นี่นี่
หักหักเลยเออ
เออ
มา
เอากับพี่สิลูกรับเอาสิพอ
มา
รับเอาไหมลูก
นั่นแหละ โอเค เออนั่นแหละ หักเลย เธอไปอีกนิดได้ไหมดอกข้างหน้า ข้างหน้าเห็นปะ เออ เออลองเธอไปอีกนิดนึง ถ้ามันลึกก็ไม่ต้องลง
ว้าว อ่ะเอาไว้
เอาทำเป็นหมวกเหรอ อ้าว
ไม่ลึกไม่ลึก
เออไม่ลึกไม่ลึกได้ ต้องไวนะกลัวปิงเออนั่นแหละ ประมาณนั้นแหละไม่ต้องยาวมาก เออ
แถมด้วยแถมด้วย
เออ <laughs> มีแถม <laughs> เออ มา ขึ้นมาเลย มา ไป เออ นั่นแหละ ดอกนี้ด้วย อีกสองนะข้างหน้าหนูอ่ะเออ นะเออ แล้วก็ นิดนึง เออ ได้ไหมได้ปะ เออใช้ไม้เกี่ยวมาเออ ใช้ไม้เกี่ยวมาเลย ได้ไหม เออ เอาเร็ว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  เออ มาถอย อันนั้นด้วยเออสีฟูใหญ่ๆ เออมา
คุณลอกไปแล้วคุณเขา มา
มา
เออหำ หำข่อยเลย
โอเค ข้างหน้าข้างหน้าอยู่ ถือไว้ก่อนอย่าโยนอย่าโยนไปลงไป นี่นี่ซ้ายมือซ้ายมือ ไม่ต้องไปไกลเลยอยู่ซ้ายมือเนี่ย เออ โอ้โอ้โอ้ เออนั่นแหละ เนี่ยพอดีเลย
อู้หลาย
เออ ตรงเนี้ยเยอะ หนูมาทางนี้ นี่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  นี่เดินมาเดินมา
อ๋อคุณละ
เออนั่นแหละสองดอก ด้านซ้ายมือขวามือหนูก่อนหันไปหันขวาไป เห็นปะ เห็นยัง เออ หาสองดอกนี้มา โอ้โอ้
เฮ้ยมุมหลายอะ
เอาเร็วๆอย่าช้ากลัวปิง
มันยังมีห้อง
ไม่ต้องไม่ต้องตั้งท่าเออนั่นแหละมา โอ้ได้ทั้งบานได้ทั้ง ตูม
ไปข้างมาพร้อม
มีฝักบัวด้วยโอเคไป
ยังไงฝักบัว
ไป นี่อย่างสวยเลย ไปบัดนี้โอ้ย อันบานนี้เราเอาไปทำชาโอเคไป